ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆที่ดูเราอยู่ตอนนี้ค่ะอยากเรียนเก่งเหมือนเราอยากสอบโควต้าโอลิมปิกเดินทางเส้นสายชีวิตแบบเดียวกับน้องปีใหม่เลยเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างคะพอจะบอกเพื่อนๆได้ไหม
หนูคิดว่าการสอบเข้าม.4 หนูควรจะเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆค่ะแบบค่อยๆเก็บไปทีละน้อยแบบว่าต้องแต่เราแค่ต้องมีวินัยเราจะได้ไม่ต้องมาเรียนอัดตอนช่วงใกล้สอบแล้วก็แบบเครียดตอนช่วงที่มันกระชั้นชิดอะค่ะคือหนูเป็นคนที่ชอบเรียนออนไลน์แบบสดเพราะว่าหนูอยากมีปฏิสัมพันธ์กับครูกับเพื่อนแล้วก็แบบชอบแบบเทปหนูก็ชอบเรียนค่ะเพราะว่ามันปรับ speed แล้วก็แบบอาจจะดูซ้ำตรงที่เราไม่เข้าใจได้แบบนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนของเราที่ดูอยู่ตอนนี้เครียดกับการเรียนมากๆรู้สึกแบบไม่มี ความสุขกับการเรียนวิชาการคืออยากได้แต่ไม่มีความสุขณระหว่างทางเนี่ยอยากแนะนำอะไรไปบ้างคะ
บางทีเราต้องดูเป็น process ไปอะค่ะว่าแบบว่า คือถ้าเกิดบางทีเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้จริงๆแล้วเป้าหมายเรามันอยู่แบบมันใกล้เข้ามาแล้วเราก็อาจจะต้องแบบเข้มงวดกับตัวเองหน่อยหนึ่งแต่ว่าต้องแบบต้องไม่กดดันนะคะเพราะว่าถ้ากดดันแล้วเหมือนแบบอย่างอื่นมันก็จะแย่ลงไปด้วยคือเราต้องแค่แบบว่าเข้าใจปรับความเข้าใจกับตัวเองแล้วก็แบบดูเป้าหมายเพราะบางทีมันก็ไม่ได้ยากอะค่ะถ้าเกิดว่าแบบเราค่อยๆไต่ไปเอาแบบตามที่ตัวเองพอเข้าใจ ต้องเอาแบบที่เราเข้าใจจริงๆนะคะมันถึงจะแบบมีประสิทธิภาพ คือเราต้องเรียนแบบมีประสิทธิภาพมากกว่าเรียนแบบเรียนไปแล้วหลายๆรอบแล้วเราก็ยังไม่เข้าใจแบบนี้ค่ะถ้ามันเกินความสามารถเราก็อย่าเพิ่งรีบแต่ว่าแบบ
อืม
ก็แค่ดูว่าแบบถ้าเราไปตามนี้แล้วเราจะถึงเป้าหมายเราได้ทันเวลาใช่ไหม
THEMAGNET ดึงมาคุย ลุยความคิด